ครับ นี่ก็เป็นวัดถ้ำมอญครับ ตำบลโดมประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืนครับ ถ้ำมอญก็ตั้งอยู่บนยอดเขาครับ
อันนี้เป็น เป็นหินบ่
เป็นหิน
โอ้ เป็นหิน
นาที่หิน
ครับ แต่ก่อนนี่คือจะบ่มีปูนเนาะ
บ่ได้
อ่ะอาจารย์สร้างนี่สร้างเก่าบ่
สร้างเก่านี่ละเห็นสร้างนี่ละยังจำได้ว่าเป็นถ้ำที่เคยมาอยู่
ครับ
เรามีเสาหนึ่งอยู่นี่นะเสาค้ำลงมา
อันนี้เสาเสาบ่มีบ่
เสาเสาหาย อาจจะไปโต๊ะอยู่หันก็ได้แต่ว่าเสาตัวนี้ใหญ่
อ๋อ
ตอนบ่เห็นถ้ำบ่เห็นดิ่งแทบสิจำบ่ได้เลยว่าเป็นถ้ำเคยมาอยู่โอ้ยสวัสดีเกิดสาธุครับ
จังว่ากัน
นี่ครับอาจจะนั่งเสาตัวนี้เลยครับ โดนนะฮะเนาะ แต่ว่าแต่ก่อนมันใหญ่กว่านี้มันต่ำอยู่เลย
โอ้แถวนี้เย็นดี
อยู่อยู่ระยะนี่
ครับ
มันก็บ่ไกลก็สิอยู่ระยะปลายปลายไผ่นี่นะใกล้ๆนี่นะช่วงใกล้ๆนี่
โอ้อาจารย์แนมอยู่นี่บ่
เออแนมอยู่นี่
โอ้แนมอยู่นี่
แต่วันที่ที่บ่สูงนะที่ประมาณปลายไม้น้อยเดียวนะ
โอ้
ปล่อยญาติญาติญาติไปนะ
แบบ คำห้องไปหากัน
ขามฟังนี่ไปหาฟังพุ่น
ครับ
ไปหาลงไปหาบ้านนะ
อืม
โอ้ยมีรูปปั้นแบบนี้นำจ้ะ
ผ้าผ้านอนนี่มัน
เฮ็ดไปใหม่เบิด
โอ้ใหม่ๆบ่แต่
เฮ็ดใหม่เบิด
แต่
ไปมาเสียใจเสียเสีย
โอ้ย
โอ้ยหลังจากเข้าได้เว้ยไม่คิดว่าจะเป็นป่านนี้อันโจพ่อชื่อว่าพญาตากแห่งทุกญาติผู้ชาติศาสนา
อุ้ยมันมีสะพานเก่านำจากหลวงลุงอยู่หั่น
อืม
ซึ่งว่าน่าจะไปย่าง เดี๋ยว
สะพานนั่นแต่ก่อนบ่มีหรอกเมื่อนี้บ่มีจักอย่าง เป็นธรรมชาติสุดๆ
โอ้ จ้า
โอ้หนังเป็น
โอ้ไฟมาเฮ็ดงูใส่ เฮ็ดงูใส่เฮ็ดหยัง
หลวงลุงแบบมีงูพญาน่ะด้วยกันเต็มเลย
แต่ว่าทำนี่แต่ก่อนบ่แม่นแนวนี้นะ
ปูอันนั้นตา
มันจะเป็นพระลานพระลานหินนะ เป็นพระลานหินก็เป็นอัน
ภาษีบรี
ก็เป็นหนึ่งใหม่อยู่ที่แถวนะ
อืมเดี๋ยวจะไปเดินทำไม ไม่ต้องไปเดินหรอกจริงๆคือทำที่หนูเคยไปจ้ะหลวงลุงจ้าทีละคนบ่ควรจะไปพร้อมกัน
เด้อพอมา
ไอ้ตอนเดินทีละคน
อ๋อมามามา
ไปมากากบาทไปเที่ยวนะ
ไม่แผ่นเดียว
เร็วๆมารีบไปจะเป็นลม
โอ้ยโอ้ย
แนมข้างล่างก็บ่ได้ แนมใสก็บ่ได้
เพิ่นจะแซงแล้วเพิ่นจะแซงแล้วมา
เหงื่อจนแตกฉันกลัว
ตลอด
อืม
อ้าวไม่ใช่นี่ปลาคาร์ฟพ่อนี่ปลาคาร์ฟ
มีปลาพร้อมบ่
นี่กับน้องลูกตัวใหญ่เลยสนามคุณเนี่ย.
อืม